เชื่อหรือไม่ครับว่าคนเกาหลีเหนือกับคนเกาหลีใต้เนี่ยเขาอยากจะรวมชาติกันใจจะขาดแต่ว่ามันทำไม่ได้หลายๆคนบอกอ้าวเราจะแยกทำไมตั้งแต่แรกล่ะคืออันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่พวกเขาแยกกันเนี่ยไม่ใช่ความผิดของทั้งสองเกาหลีเลยนะ แต่จะเอายังไงดีอะเรียกว่ามันเป็นความซวยจากที่หลายๆประเทศเนี่ยได้เข้ามาแสวงหาเผือกร้อนๆในประเทศนี้กันแล้วกัน เรื่องราวมันจะเป็นยังไงทำไมสองเกาหลีที่อยู่ๆเป็นประเทศเดียวกันเนี่ยถึงต้องถูกจับแยกเป็น2ประเทศรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับเราก็จะมาเคลียร์ให้กระจ่างเอง ถ้าเพื่อนๆมองจากแผนที่นะครับก็จะเห็นว่าเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นติ่งอยู่ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นนะ ซึ่งตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะมีการตบตีกันกับ2ชาตินี้ตลอดแต่เรื่องราวที่มันเป็นเหตุทำให้เกาหลีนะฮะต้องแยกจากกันเนี่ยมันได้เริ่มมาจากครั้งนี้ฮะคือเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วนู้นในช่วงก่อนสงครามโลกเนี่ยในสมัยที่ญี่ปุ่นนะครับยังเป็นชาติที่โหดสลัดไม่ได้อโนเนะเหมือนกับทุกวันนี้ตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นนะครับเขาก็ได้ไปไฟกับชาติที่โหดสลัดพอๆกันอีกชาติหนึ่งก็คือรัสเซียฮะและการไฟกันครั้งนี้นะครับญี่ปุ่นก็ดันชนะด้วยไงพอชนะปุ๊บญี่ปุ่นก็เห็นว่าแบบเฮ้ยนี่เราแค่ชาติเล็กๆเองแต่กลับมีพลังอำนาจถึงตบรัสเซียแพ้ได้เลยเหรอก็ยิ่งฮึกเหิมฮึกเริมฮะอยากจะขยายดินแดนตัวเองไปยังหมู่เกาะที่อยู่ใกล้ๆบ้างแล้วก็กระดึบกระดึบเข้าไปทางแผ่นดินใหญ่ บวกกับตอนนั้นเนี่ยก็เป็นยุคของการล่าอาณานิคมของชาวตะวันตกนะครับที่จะมีชาติอย่างอังกฤษเอยฝรั่งเศสเอยที่ขยันเหลือเกินในการที่จะยึดครองโลกเนี่ยเมื่อญี่ปุ่นเห็นโมเดลต่างชาติเป็นแบบนั้นนะครับก็เอาบ้างสิ บุกรุกไปยึดประเทศต่างๆฮะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเกาหลีที่ได้ตกมาอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่น และก็ดูเหมือนว่าจะเป็นชาติที่ซวยที่สุดในการปกครองของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้คือเกาหลีตอนนั้นนะครับนับว่าถูกรังแกจากญี่ปุ่นอย่างมากนอกจากการปกครองแบบโหดๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นนะครับเขาก็ยังได้เกณฑ์คนเกาหลีไปทำเรื่องอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแรงงานญี่ปุ่นหรือว่าเกณฑ์ไปเป็นทหารสู้รบเพื่อชาติญี่ปุ่น ซึ่งไอ้หลายๆอย่างที่กล่าวมานี้นะครับมันก็เป็นผลทำให้คนเกาหลีบางคนเนี่ยถึงกับฝังใจเกลียดชาติญี่ปุ่นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เลย และเมื่อเวลาผ่านไปอีกไม่นานครับก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญของโลกเกิดขึ้นมาเหตุการณ์หนึ่งก็คือสงครามโลกทั้งครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2เลยในช่วงนี้นะฮะญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เพิ่มความโหดถึงขีดสุดโดยในสงครามโลกครั้งที่2นะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เข้ามาอยู่ฝ่ายอักษะซึ่งก็จะมีพี่หลักๆก็เป็นเยอรมันกับอิตาลีและญี่ปุ่นเนี่ยก็มารวมเป็นพี่ใหญ่คน พอมารวมกันเสร็จแล้วนะฮะเยอรมันกับอิตาลีที่อยู่ทางตะวันตกนี่ก็ตีฝั่งตะวันตกไป ส่วนพี่ญี่ปุ่นนะครับก็ดูแลเรื่องการสู้รบตบแปะกับประเทศฝ่ายตะวันออกเองรวมๆการรบครั้งนี้นะครับญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เกณฑ์ไพร่พลเกาหลีจำนวนมากเลยไปเป็นกองกำลังตัวเองซึ่งรบไปรบมาตั้งแต่ชาติเล็กๆที่อยู่ริมขอบเอเชียตะวันออกเนี่ยลงมายังแถวบ้านเราเลยเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นแกเกเรสุดๆแบบอะไรก็ไม่สามารถหยุดยั้งข้าได้แล้ว จนกระทั่งระเบิดปรมาณูทั้งสองลูกจากพี่ใหญ่มากันฮะได้ลงมาบอมที่ฮิโรชิมะกับนางาซากิทำให้ญี่ปุ่นในเวลานั้นเนี่ยจุกขี้จนทู่ซีไปต่อไม่ไหวเลยประจวบเหมาะเวลาเดียวกันนะครับกับที่ฝ่ายอักษะในทางยุโรปเนี่ยก็ได้โดนคนทางฝ่ายนะคนเล่นซะแบบอ่วมและน่วมเลย ผลของสงครามโลกครั้งที่2นี้นะครับก็คือฝ่ายอักษะเนี่ยก็ต้องแพ้ไปญี่ปุ่นก็เลยแพ้ไปด้วย ซึ่งชาวเกาหลีในตอนนั้นนะครับก็คงจะแบบแอบยิ้มกรุ้มกริ่มเล็กๆประมาณว่าตรูรอดแล้วโว้ยแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้สิฮะพอญี่ปุ่นแพ้แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นไอคนที่ชนะสงครามทั้งสองนะฮะเขาก็ต้องเอาของมาแบ่งกันสิเกาหลีในตอนนั้นเนี่ยก็นับว่าเป็นของของญี่ปุ่นฮะซึ่งก็ต้องโดนแบ่งด้วยนั่นเอง แต่ก็ยังไม่ได้เป็นการแบ่งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อะไรชัดเจนแบบทุกวันนี้นะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าเขาเนี่ยต้องการจะให้เกาหลีเนี่ยเป็นอิสระแต่ว่าด้วยความที่เกาหลีเนี่ยอยู่ติดกับจีนซึ่งก็เป็นชาติคอมมิวนิสต์ไงก็กลัวว่าเดี๋ยวแยกไปสักพักแล้วเนี่ยจีนก็จะมาฮุบเอาไปทีนี้เนี่ยเขาก็เลยได้ให้โซเวียตฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในฝ่ายผู้ชนะเหมือนกันแต่ว่าโซเวียตเนี่ยมีอะไรไม่เหมือนกับชาติอื่นๆก็คือเป็นคอมมิวนิสต์ฮะเขาก็เลยส่งทางโซเวียตเนี่ยเข้าไปดูแลเกาหลีจะได้ไม่ไปมีเรื่องอะไรกับพี่จีนแต่ว่าให้ดูแลแค่ไอ้ส่วนที่ติดอยู่กับจีนเท่านั้นนะส่วนตรงที่ติดอยู่กับทะเลลงมาจากเส้นขนานที่38หน่อยเนี่ยก็แบบอเมริกาขอไว้แล้วกันนะทางสหภาพโซเวียตก็แบบมองบนแป๊บนี่ให้กันแล้วยังจะมีกงมีกักอะไรไว้อีกเลยแต่ก็ได้เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็ไปต่อรองเอาดินแดนทางฝั่งยุโรปส่วนอื่นก็แล้วกันสองประเทศนี้เนี่ยก็ได้ดูแลเกาหลีในส่วนที่บอกว่าเป็นของตนไปไอตอนที่เข้ามาดูแลนะครับทางโซเวียตเนี่ยก็ได้เอาความคิดของฝ่ายโซเวียตเข้ามาด้วยก็คือความเป็นคอมมิวนิสต์ส่วนสหรัฐนะครับก็ไม่แพ้กันคือส่วนที่ดูแลในส่วนติดทะเลเนี่ยเขาก็ได้เอาความเป็นประชาธิปไตยเข้ามาฮะ แต่พอดูแลไปดูแลมาเนี่ยเกาหลีก็แบบเฮ้ยเดี๋ยว คือพวกเองจะมายุ่งมาแยกประเทศข้านี่ไม่ถามคนในประเทศสักครั้งเลยเหรอด้วยความที่ว่าเกาหลีทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเหนือใต้เนี่ยเขาก็ไม่พอใจกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันก็แม่อยู่ใต้ญี่ปุ่นมา30กว่าปีจะให้ชาติอื่นมาปกครองอะไรอีกนี่เลยจะบ้าแล้วไม่ยอมไม่ยอมเขาก็เลยมีการประท้วงบ้างอะไรบ้างครับมันก็ลุกลามไปจนถึงการก่อสงครามกลางเมืองเลยไปไปมาๆนะครับเขาก็เลยบอกว่าเอ้างั้นเราก็จับเกาหลีมารวมเป็นประเทศแบบเดียวกันซะเลยสิแต่ว่าจะปกครองระบบแบบไหนดีวะ เกาหลีทั้งสองก็หันหน้ามามองกันเออวะทำไมเราไม่เคยนึกเรื่องนี้มาก่อนเลย งั้นเรามาเลือกตั้งกันก่อนแล้วกันทั้งสองก็แบบได้ได้ได้แต่การเลือกตั้งในตอนนั้นนะครับมันก็เป็นไปได้อย่างไม่ค่อยสวยงามไงด้วยความที่ว่าเกาหลีทั้งสองฝ่ายนะครับเขาก็มี back อยู่โดยเกาหลีส่วนที่ติดกับจีนนะครับก็มีโซเวียตเป็น back อยู่โซเวียตก็แอบเชียร์ลึกๆว่าเกาหลีจะต้องชนะเราจะได้เอาระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามากลบกลืนให้หมดเลยไอ้ฝั่งสหรัฐก็แบบเชียร์ลึกๆว่าถ้าเลือกเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องเป็นประชาธิปไตยและประเด็นก็คือเกาหลีใต้ในตอนนั้นนะครับเขาก็มีประชากรเยอะมากกว่าเกาหลีเหนือซะด้วย คือยังไงเกาหลีเหนือก็ต้องแพ้ในการเลือกตั้งชัวร์ๆเอาเป็นว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นล้มเหลวก็คือมีแต่เกาหลีใต้เท่านั้นไปเลือกเกาหลีเหนือก็แบบบอยคอต และด้วยความที่ว่ามันเกิดความวุ่นวายปวดหัวหลังจากการเลือกตั้งนะฮะโซเวียตก็เลยประกาศจัดตั้งให้เกาหลีเหนือเนี่ยมีผู้นำเป็นของตัวเองซะเลยก็คือคิมอิลซุงคุณปู่ของท่านผู้นำคิมจองอึนคนปัจจุบันนี้แหละฮะก็มาปกครองเกาหลีเหนือไอ้ข้างใต้เองพอเห็นแบบนี้ก็ไม่ยอมแต่งตั้งขึ้นมาบ้างนี่แหละครับก็เลยเริ่มเป็นเหมือนกับการจุดแบ่งของเกาหลีเหนือใต้อย่างชัดเจนโดยเกิดมาจากการแทรกแซงของสองมหาอำนาจล้วนๆเลย ซึ่งไอ้เรื่องการแทรกแซงแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเฉพาะเกาหลีทั้งสองเกาหลีนะยังมีชาติอื่นๆของโลกที่ได้โดนแบบนี้ด้วยแบบเป่าหูไปเป็นคอมมิวนิสต์นะอีกฝั่งหนึ่งก็แบบเป่าหูฟู่ไปเป็นประชาธิปไตยเถอะนะไปไปมาๆนะครับทั้งสองประเทศที่เคยเป็นผู้ชนะสงครามด้วยกันแต่ดันมีอุดมการณ์ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็เริ่มที่จะเหม็นขี้หน้ากันขึ้นมาละคือมาตบกันเลยดีกว่าไหมแต่เดี๋ยวนะ จะไปไฟกันซึ่งซึ่งหน้าแบบสงครามโลกอีกก็รู้แล้วว่าประเทศของตัวเองเนี่ยจะได้รับความวินาศสันตโรขนาดไหนถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายที่ชนะก็เถอะแต่ก็ยับเยินใช่ย่อย มันก็เลยเข้ามาสู่เหตุการณ์ต่อมาฮะที่ต้องทำให้ทั้งโลกเนี่ยได้หนาวเหน็บกันเลยทีเดียวก็คือเหตุการณ์ของสงครามเย็นที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ใช้เวทมนต์น้ำแข็งสาดใส่กันพอสาระเดี๋ยวแฟนๆจะจำผิดหมด ไม่ใช่นะไอ้คำว่าสงครามเย็นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้ำแข็งหรืออุณหภูมิเลย คือถ้าจะอธิบายสงครามเย็นให้เห็นภาพนะครับเพื่อนๆลองนึกถึงโต๊ะข้าวโต๊ะหนึ่งที่เพื่อนๆกำลังกินอยู่กับสองคนที่รู้ว่าเขาไม่ถูกกันสินั่งกินไปก็เงียบไป แม้กระทั่งว่าสองคนนี้นะครับเขาจะไม่ลุกขึ้นมาไฟกันนะ แต่เราก็จะรู้สึกถึงพลังอำนาจมาคุอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้เสียวสันหลังวาบอยู่นั่นแหละฮะพอนึกถึงภาพความเป็นสงครามเย็นออกใช่ไหมคือทั้งสองประเทศเนี่ยจะไม่ได้มาสู้กันตรงๆหรือเรียกอีกแบบก็คือสงครามแบบมือไม่เปื้อนฮะอย่างที่รู้นะครับว่าสองประเทศนี้เนี่ยไม่อยากจะให้ประเทศของตัวเองได้รับความลำบากจากสงครามอีกแล้วแต่ความลำบากนั้นเนี่ยถ้ามันไปตกอยู่กับประเทศอื่นก็โอเค การทำสงครามในรูปแบบใหม่นะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นการทำสงครามในลักษณะของสงครามตัวแทนที่แต่ละฝ่ายเนี่ยเขาก็จะส่งอาวุธอะไรไปแล้วก็เสียมสอนในสองดินแดนที่เขาส่งไปเนี่ยรบกันเอง ย้อนกลับมาที่เกาหลีฮะไอ้ความอยากจะรวมชาติเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะเกาหลีเนี่ยก็อยากจะรวมชาติแบบสะดีสะดิ้งเลยแต่ถ้าว่าปัญหาเรื่องระบบนี่เองฮะที่ทำให้ตกลงกันไม่ได้เสียทีก็อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยในเมื่อใช้การเลือกตั้งไม่ได้แล้วเนี่ยก็ยึดมันซะเลยว่าแล้วนะครับเกาหลีเหนือในตอนนั้นเนี่ยที่เรียกว่ามีโซเวียตเป็น back เขาก็จะมีพวกเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธที่ตกรุ่นแล้วของโซเวียตนะอยู่เพียบเลยก็ยกพลกันไปลุมกระทืบเกาหลีใต้นี่ถึงกรุงโซลเลยทีเดียว ซึ่งก็ใช้เวลารวดเร็วมากคือประมาณ1วันแค่นั้นเอง รัฐบาลเกาหลีใต้บอกก็กระเจิดกระเจิงเลยสิพยายามหนีล่อนลงไปทางตอนใต้นะฮะในตอนนั้นเองสหรัฐ back ของเกาหลีใต้เนี่ยก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรมากฮะเพราะว่าเขายังอยู่ในกลุ่มสหประชาชาติที่พอจะเข้าไปสู้รบตบแปะเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ดูว่าจะน่าเกลียดด้วยความที่ว่าสหประชาชาติเนี่ยมีนโยบายที่จะแบบทำให้โลกมีสันติสุข แต่เดี๋ยวใครที่ยังไม่เข้าใจว่าสหประชาชาติคืออะไรนะฮะคือมันจะเป็นหนึ่งในสมาคมที่เขาตั้งขึ้นมาหลังสงครามโลกเพื่อที่จะทำให้โลกเนี่ยมีความสงบสุขไม่มาทะเลาะกันเป็นเหมือนกับเวทีเจรจาเพื่อที่จะให้ลิ้นกับฟันเนี่ยกระทบกันอย่างงามๆว่างั้นเถอะ ด้วยเหตุนี้เองนะครับสหรัฐเนี่ยก็จึงไม่สามารถยื่นมือเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่ก็เลยทำให้เกาหลีใต้เนี่ยต้องเอาตัวรอดไปคนเดียวก่อนในตอนนั้นนะครับรัฐบาลของเกาหลีใต้ก็ต้องแบบหนีหัวซุกหัวซุนแบบแทบจะไม่มีที่อยู่กันเลยทีเดียวคือเรียกว่าเกือบจะแพ้แล้วอะจนกระทั่งที่อีกฟากโลกหนึ่งนะครับมันได้เกิดดราม่าขึ้นมานิดหน่อยก็จะเป็นดราม่าของสหประชาชาตินี่แหละฮะแต่ขอไม่เล่าแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาว เอาเป็นว่าหลังจากการดราม่าครั้งนี้นะครับสหรัฐเนี่ยก็มีสิทธิ์เข้ามายุ่งได้เต็มที่แล้วไม่มีใครจะห้ามข้าได้อีกเขาก็เข้ามาควบคุมเกาหลีใต้แบบเต็มเปาเลยจัดแจงส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาอีกเพียบทีนี้พี่ใหญ่มาแล้วเกาหลีเหนือทำยังไงล่ะด้วยความที่อาวุธส่วนใหญ่ของตัวเองเนี่ยเป็นของตกรุ่นของโซเวียตทั้งนั้นเลยก็สู้ไม่ได้ไงก็ถอยถอยสิถอยล่นลงไปจะไปสู่เปียงยางอีกแล้วแต่ถ้าว่าไอ้ดราม่าที่บอกไปเมื่อกี้นะครับมันดันไปกระตุกหนวดของพี่ใหญ่คนหนึ่งด้วยนั่นก็คือพี่จีนฮะซึ่งก็มีอุดมการณ์เป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันคือตอนแรกเนี่ยพี่จีนแกจะไม่ค่อยยุ่งเลยหรอกแต่พอสหรัฐไปกระตุกหนวดพี่จีนแกเข้าเนี่ยแกก็เลยส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาสนับสนุนเกาหลีเหนือขึ้นด้วยแรงคือตอนที่ใครมีแล้วก็งัดขึ้นมาไฟกันเต็มที่เลยไม่ว่าจะปงจะปืนการสู้รบเนี่ยนะครับก็ได้ยืดเยื้อกันไปตีกันถอยลงใต้ขึ้นบนบ้างอยู่เป็นเวลาแบบ3ปีแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีการจบสิ้นจนกระทั่งโจเซฟสตาลินผู้นำของสหภาพโซเวียตในตอนนั้นนะครับก็เกิดลาโลกไปเฝ้าเง็กเซียนก่อน พอลาโลกไปเนี่ยก็มีผู้นำคนใหม่ขึ้นมาก็คือนิกิตาครุชอฟซึ่งคนนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ทำอะไรต่างจากเฮียสตาลินเลยก็จะมีนโยบายที่ค่อนข้างเป็นสันติมากขึ้นฮะแล้วก็จะพยายามลบทุกอย่างที่สตาลินได้ทำขึ้นมาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนโยบายของสงครามที่จะไปตบโบกหัวคนทั่วโลกฮะเขาก็ได้ผ่อนปรนเบาลงแล้วก็ได้รวมถึงเกาหลีด้วยนั่นเอง เหตุการณ์ทุกอย่างนะครับก็เลยได้มาเข้าสู่ขั้น cool down ก็แบบอย่ากัดกันเลยนะถ้ายังอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วต้องมาข่มกันอีกเนี่ยก็แยกกันอยู่ซะเลยแล้วกันก็เลยจัดเอาเส้นพรมแดนที่เรามักจะคุ้นหูกันในข่าวฮะว่าเส้นพรมแดนที่38มาเป็นเขตแบ่ง และนี่เองก็เลยทำให้เกาหลีทั้งสองเนี่ยถูกแบ่งแยกมาเป็นเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้จนถึงทุกวันนี้นะครับ เกาหลีทั้งสองหลังจากที่แยกกันแล้วนะครับก็หันหน้ากันไปพัฒนาจนตัวเองเนี่ยเป็นผู้นำในด้านต่างๆเกาหลีใต้ก็จะเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจการบันเทิงอะไรอย่างที่เรารู้นะส่วนเกาหลีเหนือนะครับก็จะพัฒนาทางด้านอาวุธสงครามอะไรไปแต่ถ้าว่าสงครามนี้นะครับมันก็ยังไม่จบสิ้นนะทั้งคู่เนี่ยคือแค่แบบหยุดยิงกันก่อนคือถ้าอีกฝ่ายเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยอีกฝ่ายก็พร้อมทุกเมื่อ นี่เองครับก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ชายเกาหลีใต้ทุกคนเนี่ยจะต้องเกณฑ์ทหารแบบเลี่ยงไม่ได้เลยก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โอปป้าของหลายๆคนเนี่ยต้องห่างหายจากวงการไปครู่หนึ่งอะเนอะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าถ้าเกิดเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้มารวมกันได้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นฮะก็สามารถเม้นมาบอกได้ที่ด้านล่างเนอะหรือว่าใครที่มีเรื่องอะไรสนใจอยากจะแอดเล่าเนี่ยก็เม้นมาบอกได้เช่นกันถ้าน่าสนใจจริงๆเนี่ยเอามาเล่าแน่สำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย